มาแล้วค่ะ อีฟส์ออย ตัวนี้นะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นนะคะ ที่มาในรูปแบบของ oil gel เนื้อใส ๆ แต่ไม่ทำให้ผิวอึดอัดเลย ไม่ทำให้เหนอะหนะผิวแต่อย่างใดเลยนะคะ ตัวนี้เหมาะกับใคร ตัวนี้เหมาะกับคนที่มีผิวแตกลายนะ ขาดความชุ่มชื้นสูงๆ ผิวแห้งกร้านต่างๆ ตามข้อศอกตาตุ่มต่างๆนะคะ สาร active หลักๆเนี่ยก็จะมีตัว Express อี วี นะคะที่อุดมไปด้วยไข่มุกธรรมชาตินะคะ แล้วก็ผสานกับ Black Mulberry ตัวนี้เขาจะไปกระตุ้นในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว dermis นะคะทำให้คอลลาเจนชั้นนั้นเนี่ยยึดติดกันแน่นขึ้น รอยแตกลายมันก็เลยจะกระชับแล้วก็ดูยืดหยุ่นขึ้นนะคะ ตัว elastic เนี่ยเราสกัดได้มาจากตัวใบบัวบกนะคะ ตัวนี้เราใช้นวัตกรรม encapsulation ค่ะ ที่ใช้เทคโนโลยี niosome นะคะทำให้ตัว Active เนี่ยมีอนุภาคเล็กมากนะคะ และสามารถซึมลงสู่ผิวได้ทันทีเลยนะคะ จะไปกระตุ้นไฟโบบาสแล้วก็คอลลาเจนนะคะ ให้กลับมาทำงานอีกครั้ง และจุดเด่น